สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ ดิฉันนางสาวมาลินีสุวรรณทา ครูหมิวค่ะ สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้ ครูหมิวจะสอนในเรื่อง ไตรยางค์ อักษรสามหมู่ อักษรสามหมู่ได้แก่ อักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำ ในสามหมู่นี้จะผันวรรณยุกต์ได้อย่างไร และมีพยัญชนะอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ อักษรกลางมีเก้าตัว คือ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ดอชฎา ตอเต่า ตอประตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ อักษรกลางผันได้ห้าเสียง ได้แก่ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ ไปชมคลิปน่ารักน่ารักสนุกสนุกกันได้เลยค่ะ
อักษรกลาง
สูงกลางต่ำนี้ อักษรไทยมีสูงกลางต่ำ แบ่งเป็นสามหมวดให้จำ อักษรไทยมีต่ำกลางสูง
โออักษรสูง อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัว ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี โออักษรกลาง อักษรกลางนั้นมีเก้าตัว ไก่จิกเด็กตาย เด็กตาย บนปากโอ
และนอกจากนี้เรารู้ดีเป็นอักษรต่ำ สามหมวดรวมกันพยัญชนะสี่สิบสี่ตัว สามหมวดรวมกันพยัญชนะสี่สิบสี่ตัว
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีเรื่องอักษรกลางมาฝากน้องๆด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ อักษรกลางมีทั้งหมดเก้าตัว ประกอบด้วยพยัญชนะกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชฎา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง เรามาดูตัวอย่างคำที่เป็นอักษรกลางกันนะครับ เริ่มจากกอไก่ เช่น ไก่ จอจาน เช่น จิก ดอเด็ก เช่น เด็ก ตอเต่า เช่น เต่า ดอชฎา เช่น ชฎา ตอปะตัก เช่น ปะตัก บอใบไม้ เช่น บิน ปอปลา เช่น ปาก ออ่าง เช่น โอ่ง เมื่อรู้ว่าพยัญชนะอักษรกลางประกอบด้วยอะไรบ้างแล้ว เรามาดูกันนะครับว่าถ้านำอักษรกลางไปผันจะผันได้อย่างไร แต่ก่อนที่จะไปดูการผัน น้องๆตอบได้ไหมครับว่าวรรณยุกต์มีกี่รูป กี่เสียง มาดูเฉลยกันนะครับว่าตอบถูกหรือเปล่า วรรณยุกต์มีทั้งหมดสี่รูปคือ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวา ส่วนเสียงมีทั้งหมดห้าเสียง คือ สามัญ เอก โท ตรี และจัตวา เสียงสามัญคือ เสียงที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงเอกคือคำที่มีรูปวรรณยุกต์เอก เสียงโทคือคำที่มีรูปวรรณยุกต์โท เสียงตรีคือคำที่มีรูปวรรณยุกต์ตรี เสียงจัตวาคือคำที่มีรูปวรรณยุกต์จัตวา รู้จักรูปและเสียงของวรรณยุกต์แล้ว เรามาดูการผันอักษรกลางจากตัวอย่างต่อไปนี้กันนะครับ เมื่อพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มฝึกผันกันเลยนะครับ เริ่มจากคำว่า กา ผันได้เป็น กา กา ก้า กา กา คำว่า ปู ผันได้เป็น ปู ปู ปู้ ปู ปู คำว่า เตา ผันได้เป็น เตา เต่า เต้า เต๊า เต๋า คำว่า เดียว ผันได้เป็น เดียว เดี่ยว เดี้ยว เดียว เดี๋ยว เมื่อน้องๆรู้จักการผันอักษรกลางกันแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ กับอักษรกลาง สนุกกันหรือเปล่า คราวหน้าเราจะไปดูอักษรสูงกันนะครับ ว่ามีพยัญชนะอะไรบ้างและผันอย่างไร แล้วพบกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สำหรับอักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว คือ ผอผึ้ง ฝอฝา ถอถุง ฐอฐาน ขอไข่ ขอขวด สอเสือ สอฤษี ศอศาลา หอหีบ และฉอฉิ่งค่ะ อักษรสูงผันได้ทั้งหมด สาม เสียง ได้แก่ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาค่ะ ครูหมิวมีคลิปสนุกๆให้ดูไปชมกันเลยค่ะ
อักษรสูง สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มีปริศนาคำทายมาให้น้องๆได้ทายกัน โดยจะให้น้องๆลองทายดูนะคะว่าคำทายเหล่านี้หมายถึงพยัญชนะตัวใดบ้าง พร้อมที่จะเล่นกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเลย อะไรเอ่ย เกิดมาจากไก่ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ กลายเป็นลูกเจี๊ยบ เฉลยก็คือ ขอไข่ อะไรเอ่ย ใช้ใส่ของเหลว แต่ไม่ใช่แก้ว มีหลายรูปทรง และสิ่งของที่ใช้ใส่ของเหลวที่ไม่ใช่แก้ว มีหลายรูปทรง ก็คือ ขอขวดค่ะ ฉันคืออะไร กระทบกันทีไร เสียงดังจนช้างวิ่งหนี
มาดูกันนะคะว่าฉันในที่นี้คืออะไร คำตอบก็คือฉอฉิ่งนั่นเองค่ะ
ฉันคืออะไร ไว้ใช้แบกขน ใส่ของมากมี คำตอบก็คือ ถอถุงค่ะ อะไรเอ่ย ไว้ใช้รองนั่ง กว้างขวางใหญ่โต มาดูกันนะคะว่าตอบถูกหรือเปล่า และคำตอบที่ถูกก็คือ ถอฐาน อะไรเอ่ย เที่ยวหาน้ำหวาน มาจากเกสร ร้อง หึงหึงหึง คำตอบที่ถูกก็คือผอผึ้งค่ะ อะไรเอ่ย ใช้คู่กับหม้อ ไว้กันสิ่งสกปรก และสิ่งที่ใช้คู่กับหม้อ ไว้กันสิ่งสกปรก ได้แก่ ฟอฟ้าค่ะ อะไรเอ่ย คล้ายๆกระท่อม ใช้หลบแดดฝน แข็งแรงมั่นคง
เฉลย ก็คือสอศาลาค่ะ
อะไรเอ่ย จำศีลภาวนา อาศัยในป่า มุ่งบำเพ็ญเพียร และคำตอบที่ถูกก็คือ สอฤาษีค่ะ ฉันนั้นคือใคร อาศัยในป่า นิสัยนักล่า เหมือนกับสิงโต
คำเฉลยก็คือสอเสือค่ะ
มาถึงคำสุดท้ายแล้วนะคะ อะไรเอ่ย ใช้ใส่ข้าวของ เสื้อผ้าเงินทอง คนสมัยก่อนใช้แทนตู้ และสิ่งที่ใช้ใส่ข้าวของ เสื้อผ้าเงินทอง คนสมัยก่อนใช้แทนตู้ ก็คือหอหีบค่ะ น้องๆลองทายสิคะ ว่าพยัญชนะที่เล่นคำทายไปนั้น เป็นพยัญชนะอักษรกลาง สูง หรือต่ำคำตอบก็คือ เป็นพยัญชนะประจำอักษรสูงค่ะ รู้จักอักษรสูงไปแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะคะคราวนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าอักษรสูงมีวิธีการผันอย่างไร อักษรสูงผันได้สามเสียงคือ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาคราวนี้เราลองมาผันไปพร้อมๆกันนะคะ คำว่าขา ผันได้เป็น ขา ข้า ขา คำว่าขา พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าฝา ผันได้เป็น ฝ่า ป้า ฝา คำว่าฝา พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าผา ผันได้เป็น ผ่า ผ้า ผา คำว่าผา พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าถู ผันได้เป็น ถู ทู่ ถู คำว่าถู พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าเสือ ผันได้เป็น เสือ เสื้อ เสือ คำว่าเสือ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คนเก่งลองบอกสิคะ ว่าอักษรสูงผันได้กี่เสียง และมีพื้นเสียงเป็นเสียงอะไรเอ่ย มาฟังเฉลยกันเลยนะคะ อักษรสูงผันได้สามเสียง คือเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา เช่น เสือ เสื้อ เสือ คำว่าเสือ มีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ดังนั้นจึงไม่มีรูปวรรณยุกต์ค่ะ เมื่อได้รู้จักกับอักษรสูงกันมากขึ้นแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะคะ อักษรสูงผันได้สามเสียงคือ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา คำในอักษรสูงมีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ดังนั้นเวลาผันอักษรสูงจึงไม่เขียนรูปวรรณยุกต์จัตวาไว้ด้านบนของคำ เช่น คำว่าเสือ ผันได้เป็น เสือ เสื้อ เสือ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ สนุกกันหรือเปล่า คนเก่งอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อักษรต่ำมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว แบ่งออกเป็นอักษรต่ำเดี่ยว และอักษรต่ำคู่ อักษรต่ำเดี่ยวได้แก่อักษรที่ไม่มีอักษรสูงเป็นคู่ มี สิบ ตัว ดังนี้ งองู ยอหญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเณร รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุฬา และลอลิงค่ะ อักษรต่ำผันได้ทั้งหมด สาม เสียง ได้แก่ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรีค่ะ ส่วนอักษรต่ำคู่ ได้แก่ อักษรต่ำที่มีอักษรสูงเป็นคู่ มีทั้งหมด สิบสี่ ตัว ดังนี้ พอพาน พอสำเภา คอควาย คอคน คอระฆัง ฟอฟัน ทอทหาร ทอธง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ซอโซ่ ชอช้าง ชอเชอ และฮอนกฮูกค่ะ อักษรต่ำผันได้สามเสียง ได้แก่ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรีค่ะ ครูหมิวมีคลิปสนุกๆให้ดู ไปชมกันเลยค่ะ
อักษรต่ำ พยัญชนะที่เป็นอักษรต่ำมีอะไรบ้าง เริ่มจาก คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา ฮอนกฮูก เรามาดูกันนะคะ ว่าถ้านำอักษรต่ำไปผันจะเป็นอย่างไร อักษรต่ำสามารถผันวรรณยุกต์ได้สามเสียงคือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี เมื่อพร้อมแล้วเรามาผันไปพร้อมๆกับตัวอย่างคำต่อไปนี้กันเลยนะคะ คำว่านา ผันได้เป็น นา หน้า น้า คำว่าทา ผันได้เป็น ทา ท่า ท้า คำว่างา ผันได้เป็น งา ง่า ง้า คำว่าฟา ผันได้เป็น ฟา ฟ้า ฟ้า คำว่าซึง ผันได้เป็น ซึง ซึ่ง ซึ้ง คำว่ายุง ผันได้เป็น ยุง ยุ่ง ยุ้ง คำว่าโซ ผันได้เป็น โซ โซ่ โซ คำว่าเทา ผันได้เป็น เทา เท่า เท้า มาถึงตอนนี้น้องๆคนเก่งลองบอกสิคะ ว่าอักษรต่ำผันได้กี่เสียง มาดูคำตอบกันนะคะ ว่าน้องๆจะตอบถูกหรือเปล่า อักษรต่ำสามารถผันได้สามเสียงค่ะ คือเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี อักษรต่ำนั้น เมื่อเราผันด้วยวรรณยุกต์เอก จะออกเสียงโท และถ้าผันด้วยวรรณยุกต์โท จะออกเสียงตรี เช่น คำว่าทา ผันได้เป็น ทา ท่า ท้า คำว่าทา พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำว่าท่า ผันด้วยวรรณยุกต์เอก จะออกเสียงโท คำว่าท้า ผันด้วยวรรณยุกต์โท จะออกเสียงตรี รู้จักกับอักษรต่ำและการผันอักษรต่ำแล้ว คนเก่งอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องไตรยางค์อักษรสามหมู่ สนุกกันมากๆกันเลยใช่ไหมคะ ก่อนจะจากกันในวันนี้ครูหมิวมีสูตรจำให้นักเรียนท่องนะคะสำหรับอักษรกลาง อักษรกลางมีสูตรจำดังนี้ค่ะ ไก่จิกเด็กตาย บนปากโอ่ง หรือท่องอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่งค่ะ อักษรสูงมีสูตรจำดังนี้ค่ะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน อักษรต่ำเดี่ยว สูตรจำมีดังนี้นะคะ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก อักษรต่ำคู่ สูตรจำมีดังนี้ค่ะ พ่อค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ